คือเหี้ยอะไรวะนึกว่าเรามีตังค์กูบอกกูไม่มีอะไรเงี้ย
อ่า เออ
แม่งก็ต่อยเราเลยสับศอกเราสักพักเราบอกเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด
อืม
มันก็งงอ่ะหยุดทำไมวะกูเจ็บแล้วพอพอพอ
อ่า
พอเสร็จปุ๊บเราหันมาเจอเพื่อนเลยเคกับบอย
อืม อ่า
บอยส่งเหล็กให้เราเลย
อืม
เราก็แทงมันแทงไม่โดนอ่ะเพราะมันเป็นราวอ่ะแทงโดน
อืม อ่าฮะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะ กดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อนไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ยิงเขาถูกไหม
คราวนี้เป็น3คดีนะ
ถามว่าดีแล้ว
มี ข้อพยายามฆ่าที่ยิงเขาแล้
พยายามฆ่า แทงเขาข้าวมันไก่อ่ะ
วก็แทงเขา แล้วก็โดนพยายามฆ่าอีกคดีหนึ่ง
โอ้โห
4คดีนะคราวนี้เราอยู่ได้ประมาณ
อืมอ่าฮะ
2-3 เดือนนะคราวนี้อยู่
แต่ตีได้ประกันไป
ตีได้ประกันไปตอนนั้นตีประกันไปแล้วก็อยู่ได้
อ่า อ่า
2-3 เดือนเนี่ยเรื่องนี้นิดหน่อยๆเราต่อยกับเขาทุกวันเลยไปเยี่ยมเนี่ยเดี๋ยวตาปูดไปเดี๋ยวหูแดงอะไรแม่ก็บอกว่ามึงเป็นอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม ที่ไหน 16 ไร่เนี่ยนะอืม
16 ไร่เนี่ยแหละ คราวนี้แล้วอยู่ได้3 เดือนอีกแม่ประกันอีก
อืม
แม่ประกันเราออกไปอีก
บอกว่าแม่เจี๊ยบเนี่ยเป็นคนที่รักลูกมากนะผมต้องบอกก่อนนะ
อื ใช่ ที่ตอนแรกอ่ะ3 เดือนนี่เราประกันได้นะแต่เราบอกแม่ไม่อยากออกไปเพราะไม่มีเพื่อนเลยข้างในเพื่อนอยู่ข้างในหมดเลย
อืม อืม อืมคือเอาจริงแล้วถ้าบอกให้แม่ประกันเนี่ยคือ
ก็ประกันเลยแต่พอคราวนี้จนแม่ก็เห็นเราแบบมีเรื่องทุกวันเดี๋ยวตาเขียวเดี๋ยวแบบ
แม่ประกันเลย อ่า อืม ทนไม่ไหวแล้ว
แต่เราบอกว่าไม่เสียแม่ต่อยตัวไม่มีเสียไม่อะไรเงี้ยแต่เขาเห็นเราแบบทุกวันเนี่ย
อืม อืมอืมอืม เออ
บ่อยเกินอาทิตย์นึงเนี่ยเดี๋ยวละต่อยเดี๋ยวบางวันเราก็ไม่เจ็บไม่อะไรเงี้ยแล้วก็บอกแม่เล่าเมียแม่ก็บอกแม่เงี้ยประกันเราออกมาอีกรอบสุดท้ายไปโดนคดีอีกแต่ครั้นี้เราไม่ได้ทำเขาอะขายยากัน
อ่า อืมอืม อืม
แต่ครั้นี้เราเดินออกมาจะไปส่งหาเมียเราเมียเราก็อยู่ในซอยบ้านตีเนี่ยแต่ก่อนเมียเก่านะแล้วเขาขายยากันตำรวจเข้ามาเพื่อนเราอีกที่อยู่ข้างในนี่แหละ
อ่า เออ
ก็นอนข้างกันเลยนะเพื่อนเจอกันข้างในอ่ะมาจี้เรา
โอ้ย
ถ้าวันนั้นเขาบอกว่าไม่ได้ซื้อกับเรานะเราก็ไม่โดนแต่แม่
แล้วก็คือรอด
งบอกเราอ่ะปลาเหี้ยไม่น่าเป็นมึงเลยบอกเฮ้ยอะไรวะเพื่อน
เอา
ตำรวจก็จับเราไปแล้วบอกไอ้เหี้ยมึงช่วยกูหน่อยดิไอ้เหี้ยกูไม่ได้ทำมึงก็รู้นะเว้ยอะไรเงี้ยใช่ป่ะกูแม่งพูดไม่ได้ไอ้เหี้ยแต่เดี๋ยวกูทำให้เขาเหลือจำหน่ายเดียวแล้วกันเอ้าไอ้เหี้ยกูไม่ได้ทำอ่ะไอ้เหี้ยกูจะจำหน่ายได้ไงก็
เออ อื
เราโดนจำหน่ายเข้าไปคดีนี้ประกันไม่ได้เลย5
โอ้โหโอ้โหทีนี้5คดีแล้วนะ
คดีไง ใช่ มีคดีที่เราไม่ได้โดนจับอีกนะกับหนูเนี่ยเราทำกับหนูเยอะมากเราดูหนังเรื่องไหนเราก็ไปแล้วปล้นหมดนะแต่ก่อนปั๊มปล้นอะไรปล้นแท็กซี่ปล้นอะไรเราเอาหมด
อืม คือทุกอย่างอ่ะ
ทุกอย่างอ่ะ
แล้วถ้าใครเคยดู EP อาร์ตโอรสก็จะทำนองนี่เลยปลาโอรสเลยมันเหมือนเป็นต้นแบบอ่ะโอรส01อ่ะเป็นต้นแบบของโอรส02อ่ะนึกออกไหมอืม
ใช่ แล้วคราวนี้ เราอยู่เสร็จใช่ไหมแล้วคราวนี้เราอ่ะตอนนั้นเราออกศาลกับหนูบ่อยไงเราออกศาลปุ๊บหนูมันก็จะออกทำฟันทำอะไรเงี้ยปากกับเรา
ครับ อืม
แล้วเราจะมีคู่ดีกันไงแล้วก็มีตีก็ออกด้วยอะไรเงี้ยแต่ตีอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วบังก็ออกด้วย
อืม อืม อ่า
เราไปเจอเด็กก้าวไล่ก่อนเราก็ให้หนูบอกเลยป้า
ที่ศาล
มันเอาหนูเห็นเอายาเข้าใช่ไหมเอายาเส้นน่ะ
อืม อืม อย่าเส้น
ยาเส้นป้าไปเอามาดิกูอีกแล้วเหรอเพราะมาแล้วเราออกกับมันทีไรเราต้องกระทืบให้มันน่ะโอเคมันเสร็จปุ๊บว่าเฮ้ยมึงได้มาเท่าไหร่วะอะไรเงี้ย
อ่า
มันบอกได้มา3ตั้งแล้วมันบอกจะขายเราบอกงั้นเอามาเดี๋ยวกูตั้งให้พอหยิบให้เราตั้งหนึ่งปุ๊บเราก็ต่อยเลยต่อยเสร็จต่อยต่อยเลยไอ้หนูก็เข้ามาแย่งยาไปเรารู้แล้วว่ามันเป็นขาใหญ่แต่เราไม่คิดหรอกเราจะย้ายไง
อืม อ่า 16ไร่เนี่ยเวลาออกศาลเนี่ย9ไร่เนี่ยต้องเป็นคนคุม
ใช่
เป็นคนคุมแบบคุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวเรื่องยาเข้าเรื่องบุหรี่หรือว่าจะมีอะไรเข้ามาเนี่ย9ไร่นี่คือว่าจะต้องดูแลทุกอย่างแล้วแต่วันนั้นไปเจอชุดนี้
ใช่ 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 ใช่และ ใช่แต่คือว่าพวกเราออกอะแต่พวกเราเคยพูดกันเลยนะพวกแก๊งเราเนี่ยมี 6-7 คนเนี้ย
อ่า อ่า
เราจะไม่เหมือนคนอื่น
อืม
ถ้าออกไปเราจะต้องเล่นก้าวไล่ไม่รู้เป็นอะไร
จะต้องเล่น 9ไร่
กลับมาเสร็จแล้วก็อยู่แล้ววันนั้นน่ะไอ้หนูมาลงชื่อทำฟันไอ้หนูไอ้บังมาลงชื่อทำฟันแต่เราไม่ไปเราบอกขี้เกียจไปเราก็อยู่เนี่ยแหละเราก็ดูดยาดูดอะไรกันอย่างเงี้ยกับพวกไอ้มาพวกกันตอนนั้นมาครบหมดเลยขาตีคนเดียว
อืม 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 อืมที่อยู่ข้างนอกนอกนั้นอยู่ข้างในหมดแล้วอืม
ใช่อยู่ข้างในหมดแล้วเราอ่ะมีข่าวแล้วว่าเราอ่ะเอายาเข้าอะไรเงี้ยแต่จับเราไม่ได้แล้วคราวเนี้ยไอ้ต่ายเนี่ยไม่ค่อยชอบเราแล้วเพราะเราไม่เคยให้มันเลยไงไอ้โก้ไอ้หนูเนี่ยอยู่หอเดียวกับเราอะหอสอง
อืมอืม อืม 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 อืมอืม
บอกไอ้ปาเราก็จะนอนอย่างเงี้ยเราน็อกอ่ะมันก็จุกจิกไอ้ปามึงดิไปดึงผ้าห่มไอ้คนไอ้เด็กคนนี้มาดิ
อืม อืม
เขาบอกโอ้โหแล้วก็โมโหอ่ะเชี่ยแล้วก็กูหงิดเราก็เดินไปเลยดึงผ้าห่มไปนี่เลยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นน้องขาใหญ่
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราก็ทืบกระทืบเลยแล้วก็ลากไปห้องน้ำบล็อกอ่ะ
อืม อืมอืม
บล็อกเสร็จปุ๊บเลยพวกไอ้หนูพวกอะไรเอาหมด
โอ้โห
เช้าเราก็ลงไปนั่งอ่ะแล้วก็นั่งโต๊ะของเราหมดเลยอ่ะพวกแล้วก็รู้สังเกตไอ้โกะไม่มาวะสักพักแล้วก็มองไปตรงห้องพยาบาลเราเห็นแล้วโกะแม่งนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะนั่งจับหัวอยู่เราก็ไม่คิดอะไรเราก็เดินมาเลยสักพักเราได้ยินเสียงเลยไอ้ฮกซุนไอ้คุดเน่ไอ้สมเสืออยู่ไหน
ครับ ครับ อืม อืม อืม
หันมาแม่งตีหนูเลยปั้งเอาถาดตีหนูตีบังเสร็จแม่งกระชากคอเรากระทืบเราตื่นมาทีเราบอกไอ้หนูกูอยู่นี่ได้ไงวะ
อืม อืม เออ
เงอเราเบอร์บอกไอ้กูโดนอะไรวะกูเป็นอะไรเนี่ยไอ้มันก็ไม่บอกเลยนะแต่ตอนนั้นเราเห็นภาพสุดท้ายเราเห็นเพื่อนเราไอ้โรดเนี่ยแต่ก็เป็นเพื่อนเราอะเคยคุยกันแล้ว
อืม อ่าฮะ ไอ้โรดนี่คือโรดฟ้าผ่าป่ะอืมโรดฟ้าผ่านะ
ไอ้โรดฟ้าผ่าเนี่ยแหละ เราก็คุยกันแต่โรดอะไม่ได้ทำเราแต่โรดเป็นซามูก็เลยว่าไอ้ต่ายอะทำเราคนเดียว
อืม อืม ครับ
แล้วก็จำเงี้ยแล้วเรามีเหตุการณ์ปุ๊บเราอะย้ายเก้าไร่วันที่ย้ายอะไอ้หนูไอ้บางออกศาลอีกไปกระทืบเด็กเก้าไร่แย่งยาเขา
อืม โอ้โห
แล้วเราไปทีวันนั้นอะเราเจอเค แล้วเรารั่วไปเลยเจอเคเจอบอยเมนเดย์
อ่า อ่า อ่าไอ้บอลเป็นดี
เสร็จปุ๊บแล้วจะมีเก่งใช่ไหม
อืมอืมอ่าเก่งเก่งเก่งอิน
เก่งอ่ะ คน มาแล้วคราวนี้มีคนนึงน้องหน้าอ่อนเนี่ยเราเคยกระทืบไว้
อืม อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ย้ายไปเป็นน้องเขาโค้กเจอไอ้ตุ๋ยไหมตักปืนตรงเนี้ย
อืม อ๋อที่สักปืนอ่ารู้
นั่นแหละเจอเลย
ตุ๋ยปืนอ่า
ไก่เต้ยตัวหล่อๆอ่ะ
อืมอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เรียกเราเลยให้มึงสมเสืองไหมนี่เนี่ยพอเราเดินเข้าไปตรงราวอ่ะราวเห็นแล้วราวตากผ้าแม่งบอกให้มึงสดมากอ่ะแต่ว่าไม่รู้อ่ะสดคือเหี้ยอะไรวะนึกว่าเรามีตังค์กูบอกกูไม่มีอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่า เออ
แม่งก็ต่อยเราเลยสับศอกเราสักพักเราบอกเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดมันก็งงอ่ะหยุดทำไมวะกูเจ็บแล้วพอ
อืม อ่า
พอเสร็จปุ๊บเราหันมาเจอเพื่อนเราเลยเคกับบอย
อืม อ่า
บอยส่งเหล็กให้เราเลย
อืม
เราก็แทงมันแทงไม่โดนอ่ะเพราะมันเป็นราวอ่ะแทงโดน
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
เสื้อเงี้ยมันก็วิ่งเนี่ยแล้วนายรู้เราก็ขึ้นแต่แรกเราจะโดนหอหนึ่งอะแล้วขึ้นไปหอสองแล้วพอปุ๊บขึ้นหอสองแล้วก็คิดว่าไม่มีอะไรเจอเพื่อนเราอีกเจอตอฮาแล้วเจอเพื่อนเด็กเนี่ยชื่ออะไรวะ
อ่า ก็อยู่กันหมดแหละบอลเมนเดย์มีเรามีเค
นี่แต่ตอนนั้นอ่ะพวกบอยพวกอะไรไอ้บอยอยู่หอสองกับเรา
ไอ้อ่า
บอยอยู่หอหนึ่ง
อ่าบอลอยู่อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งพวกโยธาตึกอ่ะ
กับเค แล้วตอนนั้น มีเราอยู่หอสองมีเด็กแถวบ้านโค้กอ่ะ
ทัดไอ้ทัดอืมเออ
ไอ้ทัศน์ ไอ้ทัศน์อีกไอ้ทัศน์อะไรเนี่ย
เออ
อยู่หอสองกับเราแล้วก็ไอ้ฮาต่อฮาไอ้ฮาเด็กนนท์
อืมอืมอืม อ่า เด็กนนท์อ่า
คราวนี้เราก็เด็ดปุ๊บไอ้โอเล่หน้าบากของเตยเนี่ยใช่ไหมแต่ของเตยที่อยู่16ไร่เป็นเพื่อนเราหมดนะ
อ่า อ่าฮะอ่าแต่ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะอ่าเป็นเอามาประกอบ
แต่คราวนี้ อะไรเขาเรียกว่าชื่อนะ แต่ตอนหลังเราก็เป็นเพื่อนกันไอเนี่ยออกสารไปเจอไอ้หนูแย่งอีกแย่งยาแย่งอะไรนะแล้วบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยโดยฮุกซุนไอ้คุดเนตแม่งแย่งว่ะไอ้เหี้ย
อ่า อืม อืม
แล้วมีใครย้ายมาวะน้องมันบอกไอ้พวกเด็กแถวบ้านมันอ่ะบอกว่าไอ้สมเสือมาบอกไอ้สัตว์เล่นแม่งเลยอย่างเงี้ยเราก็บอกเลยเราได้ยินแล้วเล่นเลยแล้วมันตอนเดินจงกรมตอนเย็นเห็นนะ
อ่า อ่า อ่าต้องเดินจงกรมอ่าก่อนนอนแล้วเดินจงกรม
และไอ้นี่เขาเป็นขายใหญ่เขาจะนั่งอยู่หน้าหอเลยตรงเตียงอ่ะเตียงสองชั้นนั่นนะเราก็เดินผ่านมันบอกเอ้ยเดินให้ครบนะ
อืม ครับ ครับ อ่า
สักพักนะพอเดินเสร็จปุ๊บจะนั่งสมาธิเราบอกเลยเฮ้ยใครแถวบ้านกูไปกับกูเปล่าพวกไอ้ทัศน์อะอะไรนะพวกไปแล้วก็ไปเลยแล้วก็แต่เราไม่มีเราก็พันผ้าพันอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
วิ่งมาใส่กับมันเลย
อ่า
ใส่กับมันเกมพ่อคมสัน
อืม อืม
เราไปวันแรกเราเกมอีก
อืม
คราวนี้เช้ามาเขาบอกไอ้ซัดมึงนักเลงเหรอเช้ามาหนึ่งเจอกู
อืม
เราก็เจอเฮ้ยคงไม่เท่าไหร่หรอกเราผ่านไปแล้วโดนตีโดนอะไรมาแล้วไง
อ่าอ่า
คิดว่าไม่เท่าไหร่ไงพอลงไปเขาบอกให้นอนนอนนอนแล้วนอนหงายอ่ะ
เออ อืม
โอ้โหกระทืบทีแรกเราก็ชักแล้วโอ้โหแล้วตัวนิดเดียวอ่ะ
โอ้ย อืมแล้วมองสันตัวเบลเลอร์นะ
ชักเลย ชักเลยเจอครูคมสันนี่จะรู้
อืม เออรู้จักเลยนะฮะ
โดนเสร็จปุ๊บชักเสร็จแล้วให้เราตื่นแล้วให้เราวิ่งอีก9ไร่มันวิ่งไม่เหมือน16ไร่ไงวิ่งนานกว่า
อืม คือวิ่งนานกว่าหลายรอบกว่า
เนี่ยแล้วก็อยู่ไปแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็แต่เราจำได้นะไอ้นี่แม่งเล่นเราเรายังไม่ได้แก้เลยใช่ไหม
อืมอืมอืม
เราก็รอจังหวะรอเก่งปล่อยไงเพราะฉะนั้นเก่งอยู่เก่งไม่ให้เราทำอะไรเลย
อืม อืมอืม อ่าก็เหมือนกับเก่งเขาขอไว้อ่าอืมอืม
ใช่เขาขอไว้อะไรเงี้ย แล้วก็พอเก่งปล่อยแค่นั้นนะปุ๊บพวกใครย้ายมาเงี้ยแก๊งมังกรดำอะไรเงี้ยย้ายมาอยู่เราแล้วก็รวมไอ้โต๊ดเนี่ยก็เพื่อนเอ็กเนี่ยโต๊ดบางแคเนี่ย
อ่าอ่า อ่า อ่าโต๊ะบางแค
แล้วบ่อยโต๊ดสัตว์เดี๋ยววันนี้เยี่ยมญาติเสร็จเดี๋ยวก็ทืบเลยแล้วเราบอกแม่แล้วแม่เยี่ยมญาติเสร็จจะเยี่ยมเสร็จจะเพิ่งกลับบ้านนะรออยู่หน้าประตูนะ
อืม อ่าเออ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 
<laughs> เราก็ล่อไอ้นั่นไปเลยล่อบอกเฮ้ยเฮ้ยครูคมสันเรียก
อ่า อ่า
เดินมาปุ๊บพอมาถึงโต๊ะปิงปองอ่ะเราก็ทืบมันตรงโต๊ะปิงปองเลยลุมมันอ่ะเพราะมันตัวใหญ่ไงเราก็ลุมเลยโต๊ะปิงปองพังอีก
อืม อืม อ่าฮะ อืม
คราวนี้เราก็วิ่งเป็นห้าประตูเลยโดนน้อยแน่นอนเพราะเราก็ทืบแล้วเรามามอบมา
อืมมอบอืม
เรามามอบพี่เล็กอ่ะพี่เล็กนิวราชินีพี่ครับเมื่อกี้ผมกระทืบเขามาครับเขาเรียกฮามานี่เลยตีเราแล้วแม่เราอยู่ไงตีเราได้ไม่เด้ออ่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วคราวนี้เราก็เริ่มยึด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 เลย
อ่า
ก็เป็นของเราเลยคราวนี้แล้วแบบเราอยู่สบายแล้วเราตอนนั้นเราก็พูดได้ว่าเราครับเลยนะไก่ฮาเนี่ย
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นโคกปล่อยไปแล้ว
อ่าปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วอืม
โคกปล่อยไปแล้วบ้าน16ไร่แตกที่หนีกันน่ะ
อืม อ่าที่หนีกันอืม
รุ่นเราเนี่ยจะเป็นรุ่นบ้านแตกรุ่นเดียวเลยที่รุ่นบ้านแตก
บ้านแตกอ่าใช่ใช่
แล้วเราดูข่าวปุ๊บเฮ้ยเห็นไอ้ตีตอนนั้นตีเข้ามาแล้วนะตีเข้ามาแล้วแล้วก็พวกไอ้หนู
อ่าอ่า อืม
มาดหนีแล้วคราวนี้เหลือเราแล้วเราไม่หนีเดี๋ยวเพื่อนแม่งด่าเราเราก็จะหนีคราวนี้เขารู้แล้วว่าเราจะหนีเอาเราขึ้นห้องเลย
อืม อืม ใช่ อืม อ่า
เสร็จปุ๊บขึ้นห้องเสร็จปุ๊บแล้วคราวนี้อีก2 วันเขาจับ3 วันเขาจับเราย้ายบ้านฟ้าใสเลย
อืมตอนนั้นก็เริ่มบ้านฟ้าใสเริ่มเสร็จแล้ว
ใช่เสร็จแล้วแล้วคราวนี้ชุดแรกเป็นชุดไอ้ตุ๋ยไงเพราะมันอยู่ไม่ได้มันลงชื่อย้ายไงไอ้ตุ๋ยกับไอ้เต้ยอะไรเงี้ยพวกโจทย์เราเนี่ยย้ายไป
อืม อ่า อ่าฮะ อืม อืมอืมอืม
เราก็ไอ้ฮาและน้องไอ้ฮาย้ายไปด้วยไอ้ฮาบอกป้ามึงพาน้องกูกลับมาด้วยนะไม่อยากอยู่ด้วย
อืม อ่า
มันแบบว่าเล็กอะ
เออ
เราก็ว่าเก้าไร่เล็กนะที่นั่นเล็กกว่าแล้วเรารับปากกับเพื่อนด้วยวันแรกเลยเราขึ้นไปนอนเนี่ยวันที่2ลงมาเราก็บอกเลยคุยกันหมดอะไอ้ทัดด้วยทัดก็ไปใครไปกูมั่ง
อ่า อ่า อืม
เราย้ายประมาณ 100มีไปกับเรา50
อ่า
คน
อืม
แล้วบอกเดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะดูนะถ้ากูโยนถาดปุ๊บมึงไปกันเลยนะ
อืมเออ ไปเลย
ใช่พอเรากินข้าวเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ร่อนถาดเลยแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเราหนีไม่รอดหรอกตรงเนี้ยเพราะมันใหญ่มากแต่เราต้องหนีอ่ะเราว่ายังไงเราต้องหนีอ่ะยังได้ไม่ได้ก็ยังไงไปบอกเพื่อนได้เฮียกูก็หนีนะเว้ยไม่ใช่กูไม่หนี
อืมอืมอืม อ่า เออไม่ใช่ว่ากูไม่หนีอ่า
แล้วก็หนีเลยแล้วก็หนีไปเลยแล้วก็50 คนก็ปีนออกไปแล้วมันรั้วเหมือนโรงเรียนเนี่ยรั้วเล็กอ่ะแล้วก็หนีกระจายกันหมดเลย
อ่ารู้เหมือนโรงเรียนอ่า อืม
โดนจับมาทีละคนเลยแล้วเราคราวนี้โดนเสร็จปุ๊บแล้วเขาถามว่าเราย้ายมาจากที่ไหนเราบอกย้ายมาจากเก้าไร่บ้านอุเบกขาเขาว่าเรากลับไปบ้าน
อืม อุเบกขาอีก
อุเบกขาเราก็บอกเพื่อนเราเฮ้ยเนี่ยกูพากลับมาแล้วนะแล้วคราวนี้กูไม่อยากทำอะไรนะกูอยากอยู่เฉยแล้วตอนนั้นน่ะแม่เราโดนจับด้วยเมียเราก็ลื่นเลย
อืม อืม เออ ลื่นด้วยอืม
แล้วตอนนั้นลูกเราเพิ่งคลอดด้วยคราวนี้ก็เหลือป้าเราที่เก้าไร่ได้เยี่ยมได้เดือนละครั้ง
ตอนนั้นอาร์ตก็ยังบอกยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่
เด็กอยู่ตอนนั้นแต่อยู่อาก็อยู่คนเดียวแล้วที่บ้านน่ะเรางดเยี่ยมทีนู่นน่ะเขาบอกเรางดเยี่ยมที
อ่าอืม
ปีกว่า
อืมอืมอืม
งดเยี่ยมปีกว่าเงี้ยเราก็ไม่มีอะไรเราก็อยากแบบอยู่เฉยๆแล้วเราก็บอกเพื่อนเรามึงก็จัดการไปเลยขออยู่เฉยๆอะไรเงี้ย
ครับ อ่าฮะ
ตอนนั้นเราก็แบบเบื่อแล้วว่าเราแบบเราเหมือนเราสร้างมาหมดแล้วไงไอ้พวกที่หนีไปเนี้ยกลับเข้ามาส่งมาพวกตุ๊ก
อ่าทุกมังกรดำอืม
ใช่พวกตู่พวกแดงพวกเนี้ย
อืม อ่า
ย้ายมาแล้วก็รับอยู่ไว้รับอยู่เด็กถปเด็กโจทย์เราอะเคยเป็นโจทย์กับหนูไงเล่นหนูไว้อย่างเงี้ยเราก็เล่นคืน
อ่า อ่าอ่า อืม
เขารู้เขารอจ้องเราอยู่แล้วไงเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะโดนย้ายไงพลาดแผนนี้ปุ๊บแล้วโดนจับย้ายไปหนุ่มเลย6 คน
โอ
มีเรามีโต๊ดไอ้เบนล่มเกล้า
นี่นะ อืม
แล้วก็ปิ๋วไอ้เป๋
อืม
มินบุรี
ครับ
ไอ้อ้นพระราม8 6 คน
ทั้งหมด6 คน
แต่ตอนนั้นน่ะพวกหนูพวกอะไรอยู่วัยหนุ่มหมดแล้วไปเสร็จปุ๊บเราก็ย้ายไปเลย6คนมันพอดีเลย6แดนตอนนั้นน่ะ
ไปวันหนุ่มปีอะไรตอนนั้นปี
ปี41 ไปเสร็จปุ๊บรู้อยู่แล้วเพื่อนเราอยู่ไอ้หนูอยู่แดน6ไอ้มาดอยู่6
อืม อืม
ไอ้โอ๊ตอยู่ 3ตอนนั้นอยู่ครบหมดเลยอ่ะ
อืม ก็คืออยู่ครบหมดเลยโอรสอ่ะ
อยู่ครบเลย ตอนนั้นอ่ะเขาบอกว่าอยากไปแดนไหนผมขอไป6ครับ
อืม
ไป6เหรอมึงไป1โอ้โหแล้วเป็นแดนเดียวที่เราไม่มีเพื่อนอ่ะ
อืม อ่า
แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าแดนหนึ่งเนี่ยเราจะเจอใครเจออะไรเงี้ย
อ่าเพราะว่าอีกอย่างเป็นการอยู่แบบคุกแล้วมันไม่ใช่แบบว่าสถานพินิจแล้วถูกไหม
ใช่แล้วคุกแล้ว แล้วเราไม่เคยอ่ะเราไม่เคยเข้าคุกอ่ะ
อืม อืมถามความรู้สึกตอนนั้นก่อน
เราอยู่16ไร่อ่ะไอ้หนูอ่ะเราสักให้เราอ่ะแค่เป็นเหมือนยกทรงอ่ะเพื่อนแล้วตรงนี้เนี่ยแค่ไม้เหลือยอ่ะเพื่อนเห็นไหม
แค่ไม้เลื้อยแค่ไม้เลื้อยช่วงนี้
เห็นไหมแล้วเราก็โดนย้ายอีกวันหนึ่งเราโดนย้ายเลยไง
อ่าอ่า
แล้วคราวนี้เราไปปุ๊บอ่ะแล้วไม่ให้ถอดเสื้อแล้วก็เฮี้ยแม่งวิดวิวเฮี้ยอะไรวะวิดวิวเฮี้ยอะไรกันวะไอ้สัตว์
เออพูดอย่างนี้เลยเหรอเออ
แล้วเราก็ เราก็ไม่รู้อ่ะเราก็ไม่สนลาสารเด็กแม่งคงเหมือนกันแหละ
ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะ
แล้วพอไปโอ้โหเฮี้ยแม่งเฮี้ยอะไรวะเนี่ยแม่งตัวเบลอตัวใหญ่เฮี้ยวัยหนุ่มเฮี้ยหน้าโคตรแก่เลยแล้วก็รอยสักแม่งล้นแวสักหน้ามาเลย
อืม รอยสักล้นแวกันเลยล้นหน้าอืม
แล้วก็แต่สักหน้าเราเคยเจอนะเจอพี่ใหม่หน้าลายไงอยู่กับพี่บอยไงเราก็ไม่ค่อยกลัวหรอกเข้าใจป่ะเฮ้ยมีตัววะมีตัววะเราก็คิดว่าเฮี้ยตัวอะไรวะ
อ่าอ่า อ่า เออ เออ
เฮียมีตัวอะไรวะเฮียเราไม่ได้พกอะไรมาหว่าอ่ะ
เออ
แล้วคราวนี้ไปเราคิดไม่เจอใครแล้วเจอไอ้นายเดินมาเลยแต่แรกอ่ะมีพวกเสมียนพวกอะไรเดินเอารองเท้าบาจาให้เรา
อืม อืม
เราบอกไม่เอาเราไม่ใส่เราใส่ช้างดาวมา
อืม อ่า
แล้วเราคิดว่าช้างดาวเนี่ยเท่แล้ว
เท่สุดแล้วเออ
แล้วนี่เชือกรองเท้ากูเคยเห็นพระใส่อยู่
เออรองเท้าพระ
กูก็ไม่เอา ไม่เอาแล้วก็เฮียแต่เราอ่ะไม่รู้ว่าที่มันให้มาคือว่าถ้าเราใส่ไปแล้วก็เป็นน้องมันเลย
เออ อืมนี่นะต้องบอกก่อนนะในคุกเนี่ยนะเขาจะเป็นอย่างนี้ในการให้ผ้าเช็ดหน้าไปเนี่ยถ้ารับไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นน้องกูเลย
ใช่ ใช่รับไปแล้วเป็นน้องเลย
ก็เหมือนกันถ้ารองเท้าถ้ามึงใส่ของกูแล้วเนี่ย มึงก็ต้องเป็นของกูเลยอยู่กับใครไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ คราวนี้มีเพื่อนเราคนนึงชวนเราไปอยู่เฮ้ยเดี๋ยวอยู่กับกูนะเราบอกโอเคโอเคเรายังไม่เจอใครไงสักพักไอ้นายเดินมานายบอกมึงอยู่กับใครปะกูยังไม่รู้เลยว่ะ
เออ อืม
เนี่ยแต่เมื่อกี้เพื่อนกูมารับไงเราไม่อยากเอ่ยชื่อไง
เออ เออ
ไอ้นายก็เลยบอกไอ้เหี้ยมึงอย่าไปอยู่กับมันไอ้เหี้ยเป็นน้องเขาเป็นหน้าอ่อนคราวนี้เรารู้เลยพอคำว่าหน้าอ่อนกับน้องเรารู้แล้วเพราะเราผ่านศาลเด็กมาไงเรามาจากศาลเด็กอะ
อืม เออ อ่า อ่าเรารู้แล้วอืม
ไอ้นายบอกอยู่กูเนี่ยเหี้ยอยู่กับศาลเด็กหมดเลย
มีบ้านสันเด็ก
ใช่แล้วตอนนั้นประยุทธ์
อืม ประยุทธ์เพียงผลเหรอ
เดินมาแล้วก็พินิจไทยมานิดเดินมาเพราะแล้วก็อั้นลุงแสงเพื่อนเราเนี่ย
มินิธรรมนิต อืมอ่าน
อั้นเดินมาไก่ในเดินมาเอ้ยเดี๋ยวอยู่ด้วยกันนั่นแหละเพราะเราเจอกันไงศาลเด็กเราเจอกันแล้วมันเดินมาทีแล้วเอ้ยไม่เอากูอยู่พวกเพื่อนอยู่พวกนี้แบบสบายใจกว่าศาลเด็กอะไรเงี้ยแต่เราไม่อยากบอกมันรู้แล้วว่ากูรู้แล้วว่ามันเป็นน้องเขาอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า อืม เออ เออ อ่า
อยู่ปุ๊บวันเนี้ยที่นู่นน่ะเราก็เยี่ยมญาติไม่ได้เงี้ยไอ้นายกับพวกเนี้ยพอเยี่ยมญาติให้ปลาอยากกินเปี๊ยวอ่ะอะไรเงี้ยเฮียแล้วทำไงวะเราไปขอเขาว่าแม่งก็ยังไงอยู่ใช่ไหม
เออ เออ
แล้วก็เฮ้ยมานี่เด้มานี่เด้ผู้ฐานผู้ใหญ่เงี้ย
ทั้งที่เราก็ไม่รู้จักเขาด้วย
แต่ตอนนั้นเราอยู่สักพักเลยไงเรารู้แล้วไง
อ๋อรู้แล้ว
แล้วพวกนี้รู้หมดแล้วไงว่าเราอยู่กับพี่นิดอยู่กับประยุทธ์
ว่า อ่าฮะ อ่าอืม
แล้วพวกเนี้ยเสาร์อาทิตย์ชอบให้เราพกเหล็กเพราะเราสันเด็กไง
อืมอืม
ให้เราพกเหล็กก็ใส่เสื้อทหารแล้วพวกนี้ก็จะเตะบอลเตะตะกร้อกันแล้วก็ดูแบบว่าแบบว่าสามผู้ใหญ่แบบว่าตัวเท่าๆเราอย่างเงี้ย
อืม อ่า อ่าฮะ อ่า
เยี่ยมญาติแล้วก็เฮ้ยผู้ใหญ่มานี่ดิผมขอซื้อขนมเปี๊ยะหน่อยดิพอให้มาบอกเดี๋ยวผมเดินไปให้กันอยู่ไหนเดี๋ยวผมเดินเอากาแฟไปให้
อ่า อ่า
บอกว่าเอาไปให้ด้วยนะ
ตอนนั้นใช้กาแฟนะอืม
ใช้กาแฟกัน
อืม
แล้วก็เดินไม่เดินไปให้แม่ก็เดินมาตามที่บ้านบอกไหนอะบอกอะไรให้แล้วเอาคืนไหนสัตว์แล้วก็ด่าแม่งอย่างเงี้ยบอกว่าศาลผู้ใหญ่คุยอะไรกูศาลเด็กกูไม่กลัวหรอกนะ
เออ เออ เออ
สัตว์แต่กูยังออกศาลอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่
เออ
พวกนี้มันก็ไม่กล้ากับศาลเด็กอะกลัวแบบว่าเล่นกับศาลเด็กก็เสียไง
เออ อ่าผู้ใหญ่นะจะมาทะเลาะกันเด็กกับเด็กนะเดี๋ยวคนอื่นมองไม่ดี
ใช่ใช่ แล้วเราก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็อยากดมทินเนอร์แล้วก็เดินเข้าไปในช่างไม้เลยแล้วขอทินเนอร์แล้วก็ตักเองเลยใส่เงี้ยแล้วก็ไปดมกันเงี้ยแต่เราก็ไม่ไปยุ่งกับบ้านอีสานบ้านใต้นะ
อืม อ่า อ่า
เพราะตอนนั้นบ้านเขาตึงอยู่ฝั่งธนนี่มา50กว่าคนเองแต่เราพี่นี่เขาขาขาดเลยนะ
เปิด อืมอืม อ่าตอนนั้นขาขาดแล้วด้วยอืม
เขาอยู่แต่เขาก็เราก็เจอมาเป๋สามง่ามก็เจอ
อ่าอ่า
เราก็เรียกแค่มีแค่พินิจพี่คนเดียว
อ่า
คนอื่นเราก็ไม่เรียกเลยแล้วก็เราไม่คุยกับใครด้วยเพราะว่าเราคิดว่าเขาพวกนี้มองเราเด็กไงเราเลยไม่คุยแล้วคราวนี้เราออกเยี่ยมญาติแล้วเพื่อนเราย้ายมาไอโอตีเนี่ยโอตีย้ายมาวัยหนุ่มแล้วคราวนี้แต่ก่อนเราก็ขอพวกมาพวกอะไรมันก็ส่งของให้เราอ่ะมันอยู่ร้านค้าแดน6ไง
อ่า อืม อืมอืม อืม อ่า อ่า
โอตีย้ายมาแล้วคราวนี้โอตีมันอยากอยู่กับเราไงเราก็บอกโอตีมึงบิดมาเลยคิดว่ามันคงไม่บิดหรอกอะไรเงี้ยมันไปบิดเลยเล่นจ่าย้ายมาหาเรา
อืมผจลผู้ช่วยเหลือนะ
แต่ตอนนั้นเราจะปล่อยแล้ว
อืม อืมโทษตัดสินมาหมดเท่าไหร่ลืมถามเลยทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวเราจะตัดสินแล้ว ทั้งหมดตอนนั้น
คดีศาลเด็กเนี่ย
เราเหมือนมีผู้ใหญ่ช่วย
อืม อ่าฮะ
นักการเมืองเก่าเนี่ยแหละเอาให้ทนายมาสู้ให้เรา
อ่าฮะ อ่าฮะ
คดีที่เราทำเราสู้ชนะหมดแล้วเราติดเรามีรับสารภาพคดีเดียวที่ทำกับตี
ครับ อืม
เพราะเราไม่อยากให้เพื่อนติดไง
อืม
เรารับ
ที่ตรงข้ามไก่แล้วไปแทงเขาอ่ะอืม
ใช่นะเรารับคดีเดียวที่เหลือเราสู้หมด
อ่า อ่าสรุปแล้วตัดมาหมด
ตัดมาทั้งหมด3 ปี 9
3 ปี 9สำหรับสถานพินิจนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ3 ปี 9 นะก็ถือว่าเยอะอืมอ่า
ใช่ใช่ถือว่าเยอะแล้ว เราก็ออกศาลกับตีตลอด
นะฮะ
แล้วเราก็ออก9 ไร่เนี่ยแล้วก็ไปขังคอยกับตี
อ่า
แล้วตอนนั้นเราก็บอกตีที่มึงเยี่ยมญาตินะมึงส่งของให้กูกินด้วยนะอะไรเงี้ย
เออ
ตีก็ส่งให้เราตลอดเยี่ยมบางทีตีก็เยี่ยมตีเยี่ยมเราออกไปด้วยอย่างเงี้ยแต่ป้าเรานานๆจะมาทีไงเพราะตอนนั้นแม่ไม่อยู่แล้วมันไกลไงเราก็ไม่อยากให้เขามาเราเขียนจดหมายไปขออะไรเขาก็มาตลอดนะขอกางเกงยีนแต่ก่อนนะของเข้าได้ไงเกงยีนใช่ของบ้านส่งได้
อืม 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 อ่า ครับ ของบ้านส่งได้เข้ามาได้อืม
เราก็บอกตีแม่มาไปบอกให้บอกป้าเขาด้วยนะให้มาจองพบญาติพร้อมวันเดียวกับมึงเลยเว้ยอะไรเงี้ยได้จองได้ป้าเรามาจองให้วันเดียวกับตี
เออ อืม
เพราะเราอยากเจอกันไง
อ่าฮะ
อยากเจอกับตีไงแต่ก่อนนะเราเจอกันทุกวันศุกร์อยู่แล้วศาลเด็กจะเข้าไปอบรมทุกวัน
อืมอืมอืม
ทุกวันศุกร์
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็เจอตอนนั้นมีน้าตีหนุ่มอยู่มั้งและตอนนั้นเพื่อนเราอยู่ไอ้อ้นพระราม8อยู่แดน4ไง
อ่าอ่า
มันก็บอกว่าเราอยู่แดน1เขาก็ข้ามฝากเราอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
แล้วอยู่ของเราอ่ะเราคิดว่าเฮียมันพรุ่งนี้มันมองเราเด็กแต่ถ้ามันมาอะไรเราไม่ยอมอยู่แล้วแต่คือก็ไม่มีใครมายุ่งกับเรานะ
อ่า
จนใกล้ปล่อยแล้วเหลือมันจะเราจะตัดสินแล้วแต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะปล่อยบ้างไหมถ้าเราตัดติดแล้วก็ยาวแน่นอนแล้วก็ต้องส่งศาลผู้ใหญ่แน่นอนเพราะมีเพื่อนแล้วถ้าตัดแพ้เนี่ยมันก็5
อ่า
ปีเลย
อืม
ส่งศาลผู้ใหญ่เลย
อ่าฮะ
แต่ตอนนั้นเราไปบางบอนเราก็ไม่กลัวเพราะพี่บอยอยู่ไงเราตัดไม่ปล่อยอ่ะเราตัดมา3 ปีแต่นับค่อมตัดไป3 ปีแต่โทษเราว่า3 ปี9ไอ้คดีนึงอ่ะ
แต่อยู่กัน3 ปีกว่าแล้วจะปล่อยแล้ว
ใช่แล้วอยู่มา3 ปี 10ด้วย
อ่าอ๋อเกินแล้วด้วย
3 ปี 10 ด้วยเกินอีกคราวนี้ปุ๊บเราก็ปล่อยใช่ได้ปล่อยเลยแต่ปล่อยแล้วเราไม่ได้ปล่อยเลยนะเราต้องมารอศาลเด็กมารับอีกประมาณ2
ปล่อยไปเลย อ๋อ อ่า
อาทิตย์น่ะ
ก็ต้องไปปล่อยที่ศาลเด็กไงใช่ไหมอืม
ใช่ เราปล่อยมันศาลเด็กเราว่าวิชาเยอะคราวนี้แล้วแบบว่าเจอไอ้ตีเจอไอ้โอ๊ตเจอคราวนี้เจอเริ่มเจอเยอะไง
นะฮะ อ่า
แต่หนูยังติดอยู่
และนี่แค่สถานพินิจนะ
ศาลเด็กสถาน
ปาเอารถผ่านมา
อันนี้เอาย่อๆด้วยนะ
คือบอกตรงว่าวิชาต้องกล้าแก่งแน่เพราะว่า
เขาไปครบหมดเลยอะไป
ไปถึงวัยหนุ่มใช่ไหมแล้วก็ไปอยู่
ใช่ ใช่
กับพวกผู้ใหญ่มาด้วย
คราวนี้
ทีนี้ปล่อยมาแล้ว
ปล่อยมาคราวนี้เรารู้สึกว่าตัวเราอ่ะนิ่งขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแต่ถ้าเริ่มจากขายย่อยเราขายเยอะขายวิ่งส่งให้เขา
นะฮะ
แล้วคราวนี้อาร์ตเนี่ยอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วตอนนั้นเราก็ยังไม่ค่อยยังแบบว่าตังค์มีไม่พออะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็บอกน้องเราเดี๋ยวไปหารถให้เราไปจองรถแล้วนะมอเตอร์ไซค์อ่ะดาวไปแล้ว5,000
อืม อืม ครับ อืม อืม
แล้วคราวนี้ขาดเงินอีกเราก็ออกไปปล้นเลยตอนนั้นเราอยู่ข้างนอกได้เดือนนึงก็เนี่ยไปปล้นเนี่ยเดือนที่2แล้ว
ออกมาได้อยู่ได้เดือนหนึ่งแล้ว
แล้วเข้าเดือนที่2
แล้ว เข้าเดือนที่สอง
ใช่แล้วเราออกกุมภาเราเกมอีกทีเมษา
อืม
แล้วจะเล่าถึงตอนเกม
ตอนเกมนี่คือ
เราก็ตอนนั้นเราไปเรามีเหม็น
อืม
ไอโอ๊ตไก่ฟ้าแล้วก็อีกคันนึงมีปูตลิ่งชันน่ะที่ตายไปแล้วปูประวิตร
อืมอืม ปูประวิตรอ่ะ ปูประวิตร
แล้วก็ปิ๊กอยู่กับปูแต่พวกนี้เราลงกันแค่2 คนเรากับเหม็นไอโอ๊ตขับรถ
อือหือ
เราลงไปปล้นแล้วก็ได้เงินมา
เรื่องนี้คือเพื่อที่จะเอารถมาให้น้องอาร์ตโอรสนะ
เพื่อ เอาเงินไงเราได้เงินนะเพราะตอนนั้นเราวนไปปล้นมาหมดแล้วปล้นมาได้เงินประมาณ60,000
เอาเงินไม่พอไง อืม
ฝ่า
โอ้โหในวันคืนเดียวเนี่ยนะ
คืนเดียวแล้วปล้น 4-5 ที่
อืม อืมอืม
แล้วก็ตอนนั้นที่สุดท้ายแล้วกลับถึงบ้านเลยบางพลัดแล้ว
ครับผมแต่พฤติกรรมนี้คือไม่ดีนะห้ามลอกเลียนแบบนะครับเป็นกาลครั้งหนึ่งนะต้องบอกน้องๆก่อน
ไม่ดีใช่ห้ามลอกเลียนแบบ กาละครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้เราก็ได้ตังค์มาได้มาวันนั้นแล้วก็แบบว่าก็จะเอาตังค์อะไปเอารถ
แล้วก็ไปเซอร์ไพรส์น้องแล้วจ่ายไปให้น้องแล้ว
ใช่แล้วคราวนี้แต่ยังไม่ถึงเลยเพื่อนเราออกบอกอีกบอกเฮ้ยไปอีกดิอะไรเงี้ยแล้วก็ไปคราวนี้ยังไม่ทันไปไหนเลยเกาะสิงโตเนี่ย
อืม
วัดดงเนี่ย
ครับ
แล้วมันมีด่านแล้วคราวนี้เราเห็นแล้วด่านแล้วเพื่อนแบบดูเยอะ
อืม อืมใช้เยอะ
แล้วมันคิด แล้วมันมั่นใจในตัวเองไง
อืม อืม
มันเราก็อัด3เลยนะแดดเนี่ยอัด3เลยแดดเราเนี่ยเห็นด่านแล้วเลยสวนนั่นเนี่ยเป็นเขื่อนเนี่ยอันเนี้ย
อืม แล้วถามว่าวนรถกลับก็ไม่โดนแล้ว
ก็ไม่โดนแล้วเพื่อนเราบอกอยู่เฉยๆเห็นด่านปุ๊บแม่งยกล้อไปเลยตั้งแต่10
อืม
เมตรอ่ะยกล้อใส่ไปเลย
อ่า โอ้
ใส่ด่านเข้าไปเลยคราวนี้เขาถีบรถดิ
โอ้ โอ้โห
ถีบรถเสร็จปุ๊บรถฟั่ม
อืม
คราวนี้เราพกปืนกับปิ๊กปืนกระเด็นแล้วก็วิ่งวิ่งเข้าซอยเนี้ยตำรวจแม่งจะรอดอยู่แล้วอ่ะมันวิ่งตามเราไม่ทันแล้วอ่ะ
อืม อ่า
แม่งเล่นนี่เลยมุมแมลงไฟฉายอ่ะเห็นไหมก็บอกใหญ่อ่ะ
ไฟฉายก็บอกไฟฉายใหญ่
เหวี่ยงแบบมุมแมลงอ่ะปุ้ง
อืม
เข้า
ข้อขาพอดีเลย
ข้อพับ ปุ้งแล้วล้มขาเขอแหกหมดเลยป๊บเรียบร้อยตำรวจจับเมื่อถามมึงหนีทำไมบอกว่าผมพกปืนแต่แล้วไม่คิดอะไรแล้วก็เนี้ยรถกับคนอ่ะพอดีเลยตรงกับรูปพรรณสันฐานที่ไปปล้นมาเมื่อคืน
โอ้โห อืมุ อืม อ๋อที่เขาแจ้งความไว้อืม
ใช่ที่เขาแจ้งความไว้แล้วคราวนี้เราก็ไปโรงพักบางน้อยก่อนเพื่อไอ้ปิ๊กอ่ะปิ๊กไม่ได้ลงไปปล้นนะ
อืม ครับ ถ้ากับโดนจับเนี่ยมีโอ๊ตมีปิ๊กเอ้ยไม่มีปิ๊ก
ไม่มีปิ๊กมีปิ๊กไอ้เหม็น
มีเหม็นมีเราแต่คนที่เราที่แจ้งรูปพรรณสันฐานไว้อะมีเรามีโอ๊ต
มีเรา ที่ทำจริงๆอ่ะไอ้โอ๊ต มีเหม็น
เหม็นอืม
แล้วคราวนี้โดนเสร็จปุ๊บตำรวจอ่ะไอ้พวกนี้มันก็บอกว่าเราไม่เกี่ยว
อืม
มันก็โดน2คนนะเนี่ยแล้วคราวนี้เราก็คิดอะไรไม่รู้อ่ะนี่บอกตำรวจเลยผมด้วยครับอ้าวเป็น 3คน
อืม อ้าว อืม
คราวนี้เพราะเจ้าทุกข์อ่ะมาจากบางพลัดเลยมาชี้ไปส่งไปบางยี่ขัน
เพราะว่าเหตุเกิดที่เราปล้นตรงนั้นอะคือบาง
ตรงบางยี่ขัน
ยี่ขัน
นี่เราเป็นเด็กนะเราคิดว่าเฮ้ยเราเป็นเด็กเราคงไม่
เออ อายุเท่าไหร่แล้วตอนนั้น
ตอนนั้นเราเพิ่งจะ18มกรา
อ่า
หมดมาเลย18 มันมาเลยเขาจะเอาอ่ะของกลางเขาเรียกไอ้เหม็นไปก่อนเลย
มันหมาดเลยอ่ะ อืม
ไขอ่ะแบบว่ากระทืบแล้วก็กระทืบเสร็จไอ้เหม็นทนไม่ไหวมันก็บอกว่าผมไม่รู้ครับลองถ่ายปิ๊กดูเขาเรียกไอ้ปิ๊กไปกระทืบอีกไอ้ปิ๊กก็บอกผมไม่รู้ครับลองถ่ายปลาดู
อืม
วนกันอยู่เงี้ย
เออ
แต่เราก็ไม่คิดอะไรเพราะเราก็ไม่ไหวหรอกเนี่ยพอถึงเราบอกว่าผมไม่รู้ครับถ่ายเหม็นเลยคราวนี้จนวนมาถึงไอ้ปิ๊กอีกทีปิ๊กบอกผมไม่รู้ครับแต่น่าจะอยู่บ้านปลา
อืม
<laughs> แล้วคราวนี้เราคนสุดท้ายอีกรอบนึง
เออ
แม่งเราก็ไม่บอกอ่ะเรายังไม่ยอมบอกเพราะตอนนั้นอ่ะ
ก็คือว่าเป็นกระบอกไปแล้วอะแต่คือว่าแต่เราไม่รู้
เราไม่รู้เขาบอกไอ้ปิ๊กบอกมาแล้วบอกอยู่บ้านมึง
อืม
เราก็เลยบอกว่าใช่ปิ๊กบอกอ่ะทำไมไม่ให้ปิ๊กอ่ะพาไปบ้านผมอ่ะเขาบอกไอ้ปิ๊กมันบอกไม่รู้มันจำไม่ได้คราวนี้เราก็ไม่ยอมพาไป
อืม
แม่งช็อตเราดิ
โอ้โห
ช็อตไข่ช็อตอะไรเราอ่ะช็อตเนี่ยแล้วคราวนี้เราก็ทนไม่ไหว
ไฟฟ้าไฟฟ้าช็อตเลยนะอืม
แต่คราวนี้พอเสร็จแล้วก็ตกลงกันเลยบอกพี่ถ้าไปอ่ะเจอพวกน้องเจอพวกเพื่อนผมพวกนั้นมันไม่เกี่ยวนะ
อืม
เพราะมันมาดูแลน้องผมน้องผมอยู่คนเดียวบ้านผมไม่มีใครอยู่แล้ว
อืม อืม
พ่อก็โดนจับแม่ก็โดนจับเราก็บอกมันอย่างเงี้ยเขาก็ตกลงบอกว่าถ้าไปเจออะไรเขาไม่เอาแล้วก็เราก็ไปเจอโอ้โห
อืม อืม
อยู่เต็มบ้านเลย
ญาติพี่น้องเราเหรอ
เพื่อนเรา
โอ้
ญาติพี่น้องเราไม่มีใครอยู่บ้านเลยเจออาร์ตเจอเต้กาก้า
อาร์ต อืมอืม
แล้วก็ไอ้ปูเจอหมดเลยไอ้ยมเลยแต่คราวนี้ไอ้ตีจนเป็นแบบว่าเดินสวนก็ตำรวจไปตำรวจไม่เห็นมันอ่ะไอ้ตีคนเดียวอ่ะตีรอดคนเดียวที่เหลือใช่ท
อืม โอ้โห อืม ตีโอรสเราเนี่ยนะอืมี่
เหลือไปโรงพักหมด แล้วเจอยา3 เม็ดพี่อย่าลืมนะรับปากเรารับปากผมแล้วว่าพี่จะไม่เอาคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่เอานะแต่เอาพวกนี้ไปทำประวัติหมดเลย
อืม
แล้วยา3 เม็ดให้เราแต่ตอนนั้นเราเยี่ยวไม่ได้เลยนะอยู่โรงพักอ่ะ3 วันเราเยี่ยวไม่ได้เราเยี่ยวไม่ออกเลยอ่ะก็เดี๋ยวที่เราโดนช็อตไงแต่ก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วมั้ง
อื มั้งนะมั้งนะเดี๋ยวนี้มีถุงดำไง
เราก็โดนถุงดำ
โดนด้วยไหม
เราก็โดนถุงดำเราก็โดนถามปิ๊กดู
อืมอืมอืม อืม
แล้วคราวนี้ เราก็ส่งเรือนจำ
อืม
แล้วก่อนบางบอนนี่แรกรับเป็นแดน3เราปล่อยจากวัยหนุ่มแล้วรวมเลยนะเราเข้า41เราปล่อย4
สี่สี่
4
อ่า
4เราเข้า44เลย
อ่า แล้วเข้า44เลยพอออกมาได้2 เดือนตอนนั้นโดนฟ้องคดีอะไรบ้าง
ใช่ โดนปล้นกับอาวุธปืน
อาวุธปืน
คราวนี้เราเข้าไปแดน3
ตอนนั้นแดนสามเป็นแดนแรกรับอืม
ใช่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าระบบมันเป็นยังไงแล้วก็อยู่วัยหนุ่มแล้วก็2 ทุ่มเขาสวดมนต์ก็ไม่ต้องเคยสวดก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็นอนก็ได้แล้วก็เราไม่รู้อ่ะ
เอออืม อืมเพราะว่าวัยหนุ่มมันเป็นคุกปิด
ไอ้พวกที่เข้าไปก่อนเรา 3-4 วันเนี่ยแล้วก็แต่อยู่กับพวกขาใหญ่อะไรเงี้ยเราก็นอนเนี่ยเราไม่ไหวอ่ะเราก็นอนกัน3
ครับ นะฮะ เออ
คนอย่างเงี้ยปิ๊กก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเขียนจดหมายไปหาพี่บอยแล้วพี่บอยฝากให้อะไรเงี้ย
อืม อืม
เข้าไปทีแรกเลยเราเจอน้ำเนี่ยหูยเจอข้าวเลยไอ้เหี้ยแต่เรารู้แล้วข้าวแดงอ่ะเรารู้ไงเรารู้อยู่แล้วแต่เนี้ยเราไม่คิดว่าน้ำจะร้อนเราก็ไม่โอ้โหพองมาเลยเสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปนอนข้างบนใช่ไหม
อืม ครับ
เพราะตอนนั้นคนมันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เราก็นอนหน้าห้องแต่เราไม่รู้ว่าเขาให้นอนแต่เรานอนเลยไงแล้วคราวนี้เราก็ไม่ไหวเราโดนซ้อมมาใช่ไหมเราก็นอนแล้วคราวนี้ตอนสวดมนต์อ่ะเขานั่งกันหมดแต่เราก็ไม่คิดว่าต้องนั่งต้องอะไรฮะ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
เดินมาเลยเขี่ยเพื่อนเราเขี่ยปิ๊กเลยเฮ้ยเฮ้ยมึงลุกเด้มึงลุกเด้
อืม คนเก่าที่อยู่ก่อนใช่ไหมอืม
มันเขี่ยเพื่อนเราเฮ้ยเฮ้ยมึงลุกเด้มึงลุกเด้ไอ้ปิ๊กมันก็ไม่ลุกอ่ะแล้วคราวนี้มันเตะไอ้ปิ๊กเลยเตะไอ้ปิ๊กเสร็จปุ๊บเราสองคนเนี่ยเหม็นน่ะไอ้ปิ๊กอ่ะลุกขึ้นมาลุมมาเลย
อืม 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 อืม
ลุมมันเสร็จคราวนี้เราก็บอกไอ้สัตว์มึงเหี้ยอะไรเนี่ยกูจะนอนเหี้ยหัวหน้าห้องก็มาคุยเฮ้ยทำไมมึงไม่ลุกอะไรเงี้ยเราก็พูดเขาดีบอกว่าน้าผมอ่ะโดนซ้อมมา
อ่าฮะ เออ
เนี่ยผมไม่ไหวหรอกผมขอนอนเพราะผมแจ้งหมอไปแล้วอะไรเงี้ยว่าผมโดนซ้อมมาเขาหัวหน้าห้องเขาดีแต่เขาบอกไอ้ห่าแล้วก็ไม่บอกอ่ะเขาก็ด่าลูกเด็กบ้านเขาอ่ะ
อืม อืม อ่าก็รับฟัง อ่าฮะ
อยู่ได้วันเดียวเราลงไปอีกเจอหัวหน้าดินายเนี่ย
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เนี่ย
อืม
สอบประวัติเราเราก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะใช่
โดนซ้อมโดนอะไรมาน่วมแล้วอ่ะเอาง่าย
ใช่แล้วก็ถามชื่อเราก็บอกชื่อไปชื่อเราชื่ออะไรแต่เราได้ยินเป็นชื่อพ่อชื่ออะไร
ๆอืม
เงี้ยเราก็บอกว่าชื่อพีรพลสมเสือ
อืม
ตบเราดิเอ้าเราบอกเอ้าเขาบอกไอ้สัตว์กูถามชื่อมึงไม่ใช่ชื่อพ่อ
โอ้ เออ
เตะขาอีกโอ้โหขาบวมหมดเลย
อืม อืมก็คือว่าเอาปลายเท้าเขานะเตะแข้งเรานะอืม
แล้วก็นี้ กูจะอยู่ได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งไม่เหมือนวัยหนุ่มเลยอะไรเงี้ยวัยหนุ่มเขาไม่ตีสารเด็กไงเขาไม่ทำสารเด็กไง
อืม อ่าอ่า อ่าฮะ อ่า
แล้วก็ย้ายเราไปอยู่แดน6ถ้าไปแดน5เราก็เจอพวกเจนแดน6เราเจอไอ้หนูอยู่แล้วไงหนูมาก่อนแล้วหนูมาก่อนตลอด
อืม อ๋อหนูมาก่อนตลอดตั้งแต่ศาลเด็กแล้วอืม
มาก่อนตลอดใช่เราก็อยู่เราตีเข่ง
อืม
ไอ้หนูป
อืมิ้
กไอ้เหม็น6 คน 7 คน
อ่าหกคนแล้วเจ็ดคน
แล้วก็มีเพื่อนหนูเพื่อนหนูพวกตั้มแล้วก็พวกไอ้มง6-7 คนเงี้ยแล้วตอนนั้นน่ะจะมีบางตู่อยู่
ครับ
บางตู่เนี่ยที่คนที่เขียนไปฝากตีที่วัยหนุ่มแดน 5ตีอยู่อาจารย์ปานแล้วก็อยู่ไปกับเพื่อนเราก็มีเพื่อนเรื่อยๆในห้องเนี้ยแต่ก่อนเพื่อนเราเป็นเด็กช่างหมดเลยพวกยาซีน
อ๋ออืม อ่า
พวกไอ้ต้นไอ้ยุทธแล้วก็ไอ้เยิ้มอะไรเงี้ยเอ็กมาทีหลังแล้วก็อยู่แล้วก็เริ่มเกเรแล้ว
อืม อืม
พอเรารู้แล้วอยู่ได้อะตอนแรกอยู่บ้านใหญ่อยู่พวกพี่แสบนกป๊อปเลิฟพวกอะไรเงี้ยแต่เราก็แยกออกมาอยู่กันเอง
อืม อืม
6-7 คนพอเราแยกกันมาเนี่ยอ้าวเราก็ไม่มียอดข้าวกินเลยเราก็ต้องไป
อ่าฮะ เออ
save ข้าวแล้วก็ตอนนั้นเราแบ่งหน้าที่กันเลยนะผมอะหน้าที่อะซักผ้ากับไอ้หนู
อืม อืม
ปิ๊กไอ้เหม็นล้างจานไอ้ตีเข่งอ่ะวิ่งข้าว
อืม อืมอ๋อคือว่าแบ่งหน้าที่กันแบบนี้เลย
อ่า แบ่งหน้าที่กันหมดเลย
นี่นะฮะชีวิตแรกของปลาโอรสนะครับผมต้องบอกก่อนนะ
เออ ใช
เนี่ยทุกวันนี้ที่คนรู้จักปลาโอรสวันนี้ผ่านอะไรบ้างนะก็คือว่าอยู่กันระบบแบบเพื่อนฝูงมาก่อนเลยซักผ้า
่ อืม อืม ใช่อยู่กันหมดแล้วเพราะเรา
วิ่งข้าววิ่งแกะคือแบ่งหน้าที่กันอยู่
แบ่งหน้าที่กันหมด
อืม
เราอ่ะในตอนญาติเราจะมาเยี่ยมเดือนหนึ่งละเดือนละครั้ง
ครับ
ฝากให้เราที1,500มันก็ไม่พอกินอยู่ดีเพราะเราอยู่กันแล้วไม่มีใครเยี่ยมญาติเลย <laughs> ไม่มีใครเยี่ยมญาติเลยมีเราเยี่ยมคนเดียวตอนนั้นน่ะรอเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวอ่ะกินหวานแกงเนี่ยเราเบิกวันละ2
อืม อืม เออ อ่า
ถุงเอง
อืม
แล้วแต่ก่อนอ่ะเช้าเราต้องเข้าโรงเลี้ยงหมดไงทุกคน
ครับ ทุกคน
แล้วแบบว่าเอาข้าวให้ตีเข่งออกข้าวเช้าเรากินอ่ะมันเบิ้ลได้ไงแต่ถานจานแรกเนี่ยเราจะใส่ถัง
อ่า อ่า อ่าเพื่อเก็บไว้กินในตอนกลางวัน
เก็บไปกินแล้วเราก็ไปเอาข้าวเราแกงมาใหม่มานั่งกินตรงนั้นแล้วคราวนี้เราก็กินเสร็จปุ๊บเงี้ยแล้วเราก็จะไปเก็บจานผัดกันเก็บจานหมดอะทุกคน
อืม อืม อืมอืม
แล้ววันนั้นเป็นเวลาเราเก็บจานเราก็เดินออกทีคนแล้วเดินออกคนสุดท้ายไงแล้วคราวนี้มีเสี่ยวเดินมาเฮ้ยฝากมึงเก็บหน่อยดิพวกไอ้หนูมันก็ขำเงี้ยขำเสร็จก็เราก็รับจานมันนะ
อ่า อ่า อ่าฮะ
รับเสร็จบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งเนี่ยฝากถือแป๊บนึงเราให้ฝากถือก่อนแล้วก็ต่อยมันเลยต่อยเสร็จปุ๊บต่อยมันเนี่ย
อ่า เออ
ต่อยกระทืบมันเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราโดนตีเลย
โดนตีแบบจริงๆจังๆจากเจ้าหน้าที่ใช่ไหมในการโดนทำโทษ
จากเจ้าหน้าที่ใช่เขาบอกเขาเห็นแล้วตัวเล็กไง
อ่าแล้วเขาถามเหตุผลเราไหมว่าเพราะอะไรทำไมถึงต่อยกับเขา
นั่นเนี่ย ถามว่าเพราะอะไรเขาถามว่าทำไมอย่างเงี้ยเราก็บอกว่ามันใช้ผมเก็บจานครับแล้วบอกแล้วมึงไม่เก็บให้เขาอ่ะเอ้า
อืม เออ
มึงไม่มีน้ำใจเลยนี่หว่ามึงนอน กูเห็นมึงตัวเล็กนะกูเอามึง6 ทีเราก็คิดโอ้โห6
อืม
ทีแม่งตีแบบสารเด็กกูรับได้แน่ตีตูด
ไม่เลียวไม่เลียวไม่เลียวที่เขาได้เออ
แต่ที่ไหนได้เล่นก้องครั้งแรกในชีวิตโดนก้องอ่ะ6 ทีโอ้โหแบบโอ้ย
โอ้โห ก้อง
ปิ๊กก็หยิบมีดหยิบอะไรเราเดินออกไปคนเดียวเลยมาพอดีเลย
อ่าพวกโจทย์เรามาพอดีเลยนะ
แบบ มาพอดีเลยเราก็วิ่งไปเลยมันฟันเราฮะเราก็นึกว่าเราก็รับเลยฟึบ
อืม อือหือ
เนี่ยเข้านี่หมดเลยไอ้นี่